ก็สวัสดีชาวมินิมัมไมล์กันทุกคนด้วยนะครับผม น้องคนนี้นะครับขอมาว่า สอนหา Shadow Shard กันหน่อยนะครับ เป็นคำขอที่ ผมทำได้นะ หมายถึงว่า ของ่ายๆเนี่ยโอ้โห มันทำได้อยู่แล้วนะ <laughs> โอเคอะ ไปหา Shadow เริ่มการหา Shadow Shard กันเลยดีกว่า ขั้นแรกนะครับ การที่เราจะไปหา Shadow Shard ได้นะครับ เราจะต้องไปที่นี่ครับ จริงๆมันน่าจะมีหลายวิธีนะ แต่ผมจะบอกวิธีนี้ก่อนนะครับ ก็คือ ไปที่ Shadow Tower ครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไปที่ Shadow Tower แล้วก็ทำยังไงนะ โอเค Shadow Tower แล้วก็มาที่โต๊ะครับของ Shadow Tower นะครับ โต๊ะนี้ อันโต๊ะกุญแจ จะมีนี่นะครับผม Shadow Case เอาไม่ใช่สิ เราต้องเอา Shadow Shard มาครับ Shadow Case ถูกต้องไหม โอเค ไม่ใช่วิธีหานะครับผม แต่เป็นวิธีเอามาใช้ ก็คือเอา Shadow Shard มาครับ Shadow Case สังเกตที่ Shadow Shard นะครับผม มันจะเขียนว่า เป็นวัสดุการ craft นะครับผม ใช้ craft สัตว์เลี้ยง ไอเทม แล้วก็ของในShadow Shop นะครับ เช่นกล่อง Shadow Case ก็คือกล่องนี้นั่นเอง เห็นไหมผมแปลให้แล้ว แล้วมันก็จะเขียนวิธีหาข้างล่างก็คือ Plentiful Crafting Material ก็คือไอ ตัวเนี้ยมันสามารถหาได้ใน เห็นไหมครับ Delve หาได้ใน Delve ไง <laughs> โอเค ในเมื่อมันหาได้ใน Delve ครับ เราก็จะไป Delve กันครับ Delve อยู่ไหน ก็สำหรับคนที่ไปคนเดียวนะครับ ไม่ใช่ไปคนเดียวดิ ก็คือไปกดรอคิวอะแล้วก็อันนี้มันจะไปกับคนอื่นนะ และระดับมันก็จะ ยากหน่อยนะครับผม มันไม่ใช่ยากดิเขาเรียกว่าไง มันอยู่ที่ ตัว player ด้วยนะครับ โอเค อ่ะ เมื่อกี้มา hub แล้วใช่ไหมมา hub เสร็จปุ๊บ เราเลี้ยวขวาครับ มาที่นี่ครับ Delve ที่นี่ อ่ะ เจอประตูสีเขียวก็กดตัว E ครับ แล้วก็ให้ คิตตันสีเขียวๆอยู่ด้านบนเห็นไหม มันจะทำการรอคิวนะครับ ทำการรอคิว ถ้าครบประมาณ 8 คนนะ 8 คนปุ๊บ มันก็จะ 8 คนเราก็จะวาร์ป วาร์ปไปณเดลเลยนะครับผม ตอนนี้รอคนกดอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่คน กดกัน ครบแล้ว แล้วผมกำลังวาร์ปไปดีกว่า โอ้โห อันนี้เส้นแดงเต็มเลย น่ารำคาญมากเลย อ่ะ มาหน้าโหลดกันเลย พอเรารอคิวเสร็จแล้วเนี่ย ครบ 8 คนปุ๊บ มันก็จะดึงเรามานะครับ ปึ๊บมาที่นี่นะครับผม ก็จะเห็นเพื่อนๆเราหรือเปล่า เห็นนะครับ เพื่อนก็วิ่งไปข้างหน้าแล้ว ไปเรื่อยๆครับ พวกนี้จะเป็นผักนะครับ ก็ดูดได้เลย เปลี่ยนโหมดนะครับ แล้วก็ของผมมันจะเป็นเลขอะไรวะ เลข2เห็นไหม อันนี้ก็คืออัพ ต้องอัพก่อนนะครับผม กดแท็บเปลี่ยนโหมดนะครับผม นี่ครับ ไออันนี้ไม่ใช่ อันนี้มันคริสตัล Shadow Shard ก็อยู่แถวๆนี้แหละครับ อาจจะเป็น มันจะเป็นแล้วแต่ดันนะ ดันหนึ่งมันก็จะมีหลาย map นะครับ ต้องเข้าใจมันหน่อยนะครับ ตอนนี้เข้าถึงบอสกันแล้วครับ ใช่ไหม แต่ว่าเหมือนจะยังไม่ตี เห็นไหม พอมีคนถึงแล้วปุ๊บให้กดเย็ดนะครับ โอเค ตีไป เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะได้ ของจากกล่องบอสหรือเปล่านะครับผม ได้ Shadow Shard จากกล่องบอสไหม น่าจะไม่ได้นะครับผม โอเค ก็ มากดตรงนี้นะครับ ยิ่งคนกดเยอะมันก็จะวาร์ปประตูก็จะเปิดเร็วนะครับ โอเค ไปกันเลย อ่ะ สู้ก่อน สู้ก่อน ชึบ ได้ไหม Shadow Shard ไม่น่าได้ ประตูจะได้รีบเปิดนะครับ 99 โอเค ไป ขอให้มี Shadow Shard มีเรื่อง เจอแล้วครับ เห็นโดนไหม นั่นครับ คือ Shadow Shard นี่ ยิงไม่น่าได้นะครับ ต้องโดดเก็บหรือไม่ก็ใช้เครื่องดูด เราได้แล้วครับผม Shadow Shard มันจริงๆมันหายากไหม มันก็ หาไม่ยากนะ แต่ต้องมีเครื่องดูดอ่ะ เครื่องดูดมันน่าจะดูดชาร์จได้เลยนะครับ นะ เห็นไหม เต็มเลย แล้วก็ต้องใช้ เครื่องดูด ใช้พวกทุบของทุบ อันนี้มอนเยอะ รวมกันตรงกลาง ทีเดียวเลย นะครับ วิธีหา Shadow Shard เหมือนจะยากนะครับ แต่ว่ามันน่าจะมีวิธีอื่นอีกนะ ไปเขาเรียกว่าไง ไปตี ที่ Shadow อะครับ Shadow Tower อะตีบอสใหญ่อะน่าจะได้นะ ทีละเท่าไหร่นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้ในตัวผมก็มีอยู่ประมาณ 3,000 นะ เนี่ยครับมันก็จะสุ่มตามแมปนะเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ก็มีแต่เก็บมันก็จะได้ทีละหนึ่งนะครับ เห็นไหม แล้วผมลองดูดดู วาร์ปไปก่อนโอเคในนี้ก็มี เดี๋ยวแป๊บนึง นี่เป็นบอสแล้วนะครับ บอสตัวใหญ่ๆเลย บอสนี่ก็เป็นบอส Shadow Tower นะครับออกมาอยู่ใน Delve ครับ โอเค ตีกล่อง บาย นะครับมันก็จะมีกล่องนี้แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้กล่องเนี้ยมันจะได้ Shadow Shard ป่ะน่าจะได้นะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ไปก่อนเลย ผมจะเปิดนะเรามาดูนะครับตรงขวาล่างว่าจะได้ Shadow Shard ไหม ได้เป็น Shadow Case Shadow Case แทนนะครับ ได้เป็น Shadow Case เลยไม่ได้ Shadow Shard เวลอะไร เวล2เวล1จอกมากเลย ขอย่อยของอ่ะ ไม่มีตู้ย่อยอีกมีบอกว่า ตู้ย่อยตรงนู้น ขอดูเพิ่มอะไรน่าย่อย ย่อยหมดเลย นั่นแหละครับก็ได้เป็น Shadow Case ไปเลยนะครับไม่ได้เป็น ชาร์ดเนาะเห็นไหมนะได้13นะครับ ก็ลงเรื่อยๆมันก็ได้เรื่อยๆนะครับ Shadow Shard มันไม่จำเป็นนะครับมันเนี่ยถ้าเราลงเนี่ยคือเราได้ Shadow Case เลย นะ คือถ้าใช้ Shadow Shard แม่งก็เยอะ ผมไม่แน่ใจนะว่า เปิด Shadow Case อะแล้วมันจะได้ Shadow Shard หรือเปล่าเดี๋ยวลองเปิดให้ดูกันเลย ปึ๊บ ได้ป่ะปึ๊บ ได้เป็น Tentacle ก็น่าจะได้ของพวกนี้นะ อายอะไรพวกนี้ Tentacle 3ถึงไหมเนี่ย ไม่ถึงครับขาดอันเดียวเอง เดี๋ยวไป craft เอาก็ได้ไป craft แล้วก็ไปลุ้นดูโอเค ก็นะครับเป็นวิธีหา Shadow Shard นะครับผม ถ้าจะเอามา craft Shadow Case ไม่ต้อง นะครับไม่ต้องไปหานะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันหายากนะ น่าจะ drop ใน Shadow Tower นะครับตีบอสแล้วก็เปิดกล่อง ก็สำหรับใครที่จะมา craft เดี๋ยวลองดูอย่างอื่นมันใช้ไหมเนี่ยก็ไม่มีอะไรใช้นะ นะ มาใช้พวก Lunar Soul อะไรพวกนี้แทนนะครับ แต่ว่า Shadow Shard ก็ไว้ craft แค่นี้ครับกล่อง เราสู้เราไปตีเราได้รอบแล้วประมาณ 13 กล่องมาฟาร์มอะไรพวกนี้มันโอเคกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวผม craft มากล่องนึง จริงได้ตั้ง 67 กล่องแล้วผมจะดูคราฟมา ได้ Dark of Hardness Heart of Darkness Dark of Hardness แล้ว ก็นี่นะครับมีประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการเดาๆนะครับส่งไม่ได้หาข้อมูลมาแต่อย่างใดนะครับ เป็นความรู้เก่านะครับที่ผมมีอยู่นะครับ ก็ถ้าเป็นอัปเดตใหม่ๆ ตอนนี้ผมอาจจะยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะครับผมก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ ติดพูดก็ <laughs> โอเค ก็ เหมือนพูดก่อนแหละ ถ้าใครอยาก ให้ทำคลิปอะไรนะผมก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผมเหมือนน้องคนนี้นะ ว่าอยากให้ทำคลิปอะไร แล้วผมก็ จะมาทำให้นะครับ ถ้ามีความรู้หรือว่า ยังไงเคยเล่นมาก่อน รู้ว่าตรงนี้ทำยังไงยังไงยังไงครับ ผมก็จะมาทำให้ดูนะครับผมเหมือนคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจตอนนี้จะ 70 ซับแล้วเหลืออีก2 ซับเอง นะใครเป็นคนที่ 79 คนที่ 70ไม่ใช่คนที่ 69 คนที่ 70 นะครับผมก็กดด้วยนะครับผม เผื่อคนที่ 70 จะมี รางวัลให้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมไปแล้วครับผมชาวมีมากมายทุกคนสวัสดีครับ